ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ ก็ นะฮะมีโอกาสได้มานำเสนอมีดครับ มีด เหน็บเล่มแรกนะครับ ในซุ้มของมีด ของปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ ใช้ชื่อว่ามีดเหน็บกระทิงเบิกไพรนะครับ อันนี้เราจัดตอกโลโก้แบบเต็มๆนะฮะลึกลึกมาก ก็ลึกอยู่ประมาณสัก2 มิลนะครับ ย้ำเข้าไปเลยฮะ วิธีการตอกก็ต้องใช้เครื่องปั๊มกระแทกตัวใหญ่นะครับ ถ้าใช้ ค้อลมตอกไม่ลงนะครับ ตอกไม่เข้า นะฮะ ก็จะเป็น มีดทรงอีเน็บนะครับ สันนะครับตีไล่ปลายเรียวนะฮะ คมนะครับ เล่มนี้รับประกันคมนะครับ แล้วก็ ด้ามนะครับ นะฮะกันนะครับ ทำร่องทำบากไว้นะครับ เล่มนี้ตอนนี้รอด้ามนะครับ ผมสั่งด้ามหนุมานไว้นะครับ ก็จะ รอเข้าด้ามแล้วก็ทำฝักให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยตั้งราคากันอีกที วันนี้เอามาให้ชมกันเพลินๆครับยามเย็นนะฮะ แดดร่มลมตกนะครับ ก็มานั่งชมมีดกัน นะครับ มีดกระทิงเบิกไพรนะครับ แล้วก็สำหรับเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มแรกเลยนะครับ มีดอีเน็บที่ทำ เพราะปกติเล่มอื่นจะทำเป็นแนว cutting นะครับ กับพวกโบวี่นะครับ ก็มีของแถมให้นิดหน่อยครับ อันนี้เป็นเหล็กที่ว่าปั๊มโลโก้นะครับ ทดสอบก่อนที่จะปั๊มจริง นะครับ ก็เดี๋ยวเจียให้สวยนะครับ แล้วก็แถมให้ไปเลยครับสำหรับมีดเล่มนี้ นะครับ เข้าด้ามเข้าฝักเสร็จเรียบร้อยราคาเดี๋ยวค่อยแจ้ง นะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมีดของ ปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพจนะครับ เพจปณชัยมีดเหน็บไทยเข้าไปติดตามดูผลงานมีดกันได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ